มัดรวมให้แล้ว 22 ร้านอาหารในคิวชูเหนือภายใน 4 นาที การเที่ยวแบบแจมนะคะ ไปที่เที่ยวสวยๆ ไม่พอค่ะ ต้องไปตามกินร้านเด็ดของขึ้นชื่อในจังหวัดต่างๆ
ของ
ของญี่ปุ่น บอกเลยว่าการไปเที่ยวคิวชูครั้งนี้นะคะ อาหารถูกปากมากๆ ใครเคยไปคิวชูคอมเมนต์มาหน่อยว่าคิดเหมือนกันไหม ร้านแรกค่ะอยู่ที่ฟุกุโอกะนะคะ ชื่อตามนี้เด็ดเรื่องเมนไทโกะค่ะ และต้องสั่งนะซึเคเมงอร่อยมากๆ และร้านต่อไปค่ะ เป็นเมนูขึ้นชื่อของฟุกุโอกะเช่นกันคือโมซึนาเบะเมดายะเนี่ยมีหลายสาขานะคะร้านดังค่ะต้องต่อคิวกันยาวหน่อยไทโกะที่นี่ก็ไม่เค็มมากสั่งเลยค่ะ
เม เป็น เมน
ไปต่อกันที่โดนัทเจ้าดังที่ฟุกุโอกะค่ะคิวยาวตั้งแต่เปิดร้านเลยนะคะอัมโดนัทแต่บอกเลยว่าอร่อยมากถ้าใครหาเนื้อย่างกินที่ฟุกุโอกะนะคะ
ค่ะ และ
แนะนำร้านนี้เลยแถวเทนจินค่ะ
อยู่
เป็นคุรุเกะวากิว บอกเลยว่าสดชื่นทุกคำที่กิน ออกนอกเมืองฟุกุโอกะไปหน่อยนะคะ จะมีร้านหอยนางรมอยู่ร้านหนึ่ง ราคาดีกว่าในตลาดที่เราไปเจอมาค่ะ เป็นแบบบริการตัวเองย่างกินเองหอยเป๋าฮื้อแล้วก็โฮตาเตะด้วยค่ะ
มี
ที่หน้าศาลเจ้าดาไซฟุนะคะ เป็นถนนคนเดินของกินเพียบ อย่างร้านนี้ดังเรื่องเมนไทโกะเป็นแบบซุปร้อนๆตามด้วยโมจิกรอบสตรอเบอรี่อามาโอะของขึ้นชื่อของฟุกุโอกะขายด้วย
กิน ตาม มี
แถมยังมีร้านชาเขียวจากดาไซฟุนะคะ ให้ลองด้วยเข้มถึงใจพรีเมียมจริงก็ฟุกุทาโร่ที่เด่นเรื่องเมนไทโกะค่ะ
เข้ม แล้ว
จะทำเป็นไส้ข้างในเหมือนข้าวจี่ไปต่อกันที่จังหวัดโออิตะค่ะเที่ยวแถบยูฟูอินนะคะ
จะ ไป
อย่าลืมกินโออิตะวากิวร้านนี้ ถ้าเหนื่อยล้าในการเดินเที่ยวยูฟูอินแล้วนะคะ ก็สามารถไปแช่เท้าที่ร้านนี้ได้เขียวและขนมก็ได้อยู่ค่ะคนเกาหลีเยอะมาก
ชา แต่
กระโดดไปที่คุมาโมโตะกันเลยค่ะ ก่อนไปเที่ยวอาโซซังนะคะ ก็ไปกินร้านอากาอุชิร้านนี้เนื้อดีมากกินไปมองวิวอาโซกุจูไปคือแบบเด็ดสุด
เนื้อ
ในเมืองคุมาโมโตะมีร้านเนื้อมาร้านหนึ่งก็คือร้านเคนโซใครไม่อยากลองนะคะ
ถ้า
ก็ปัดผ่านตรงนี้ไปเลยพอกินแล้วเนื้อม้าทำไมอร่อยกว่าเนื้อวัวใจสายของหวานกันหน่อยค่ะ
แต่ เอา
ที่จังหวัดคุมาโมโตะ Princess Tart คือแบบดีมากทุกคนทำไมละมุนขนาดนี้ทุกหน้าเลยนะคะ
เด็ด
แนะนำให้กินกับกาแฟดำและร้านคุณปู่ที่น่ารักของเรานะคะ Coffee Arrow กาแฟแบบคั่วอ่อนๆอ่อนๆบวกกับดนตรีบรรเลงนะ
กาแฟ บวก
บอกเลยว่ามีความสุขมากวัวอากาอุชิที่จังหวัดคุมาโมโตะนะคะ
เนื้อ
ร้านนี้อากาอุชิไดนิ่งโยกะโยกะแนะนำให้กินแบบเป็นด้งนะ
แนะนำ
เรารู้สึกว่ามันอร่อยกว่า ใครยังไม่เคยไปซากะค่ะ บอกเลยว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่น่ารักมากๆ
บอก
และของกินเพียบตรงนี้เป็นพลาซ่านะคะ
อย่าง
สามารถซื้อของต่างๆเนี่ยไปนั่งกินที่โรงอาหารได้ราคาดีด้วย
แถมยัง
มาเยือนซากะแล้วต้องไปที่ตลาดเช้าโยบุโกะค่ะเป็นตลาดเล็กๆที่ปิดตอนเที่ยงนะคะ
ค่ะ
มีของกินเยอะมาก ที่นี่ดังเรื่องปลาหมึกค่ะทุกคน
ที่
ทั้งซาชิมิแล้วก็แบบย่างนะแนะนำให้ลอง และในตลาดนี้นะคะ เราสามารถเดินกินได้มีหอยย่างต่างๆ แต่ว่าราคาก็แอบสูงไปนิดนึงไม่หมดค่ะซากะที่เมืองคาราสึนะคะ
ยัง
มีร้านซูชิอยู่ร้านหนึ่งที่บอกเลยว่าคนเจอโดยบังเอิญวัตถุดิบทุกอย่างคือสดมากแนะนำให้กินคิวแมคเคอเรล
วัต
ไปกันต่อเลยที่จังหวัดนางาซากินะคะ ที่เมืองชิมาบาระที่ขึ้นชื่อก็คือขนมดังโงะค่ะ
ที่
มีทั้งแบบใส่ถั่วแดงแล้วก็ไม่ใส่กินกับชาเขียวอร่อยดีค่ะ
ค่ะ กิน
ไปต่อกันเลยที่อาหารประจำถิ่นของชิมาบาระนะคะคือเมนูกุโซนิของร้านนี้เป็นคล้ายๆแป้งโมจิที่ทำเป็นก้อนๆใส่น้ำซุปผักแล้วก็ใส่รากโกโบ
ก็ จะ ต้ม